เอาละไงพระเอกสามีแห่งชาติ ถูกจับโยงข่าวใหญ่ หนุ่มเซอร์คำใบ้หวานใจมาดามเมนี่ อยู่ดีๆ พระเอกมาดเซอร์ จี๋ สุดที่รัก ก็โดนเปิดวาร์ปสนั่นโซเชียล เพราะตกเป็นหนึ่งในแคนดิเดตหนุ่มในวงการ หนุ่มเซอร์ในวงการร่วมกับ เป้ อารักษ์ และเฟย พัช ที่เจอชาวเน็ตสายใส่ใจเรื่องชาวบ้านโยงใส่คำใบ้ของมดดำ คชภา ที่กำลังสงสัยว่าอาจจะเป็นว่าที่หวานใจคนใหม่ของมาดามเมนี่ หรือเม วาสนา นักธุรกิจสาวที่เป็นประเด็นร้อนแรงต่อเนื่องในหลายหน้าข่าวทั้งกรณีโดนดิว อริสรายืมของหรู หรือตกเป็นข่าวกับหนุ่มกล้ามล่ำ อั้ม อธิชาติ แต่งานนี้หนุ่มจี๋จะใช่ตัวจริงเสียงจริงของมาดามเมนี่หรือไม่อย่างที่ชาวเน็ตเขาชี้เป้าหรือเปล่านะ หรือจะเป็นหนุ่มเซอร์คนไหนกันแน่ เอาเป็นว่ารอจับตาและใส่ใจกันต่อจ้า ขอบคุณที่นี่ ดอทคอม ค่ะ